ชวนคุยเรื่องทริคประหยัดสไตล์มนุษย์เงินเดือนครับ วันนี้มีทริคอะไรบ้าง คุณแป้งทุกวันนี้ทุกอย่างขึ้นหมด ค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าอยู่ค่าอุปโภคบริโภค ติดอย่างเดียวที่ไม่ขึ้นคือเงินเดือน
ใช่จ้ะ
ไม่งั้นนี่ชีวิตแย่ไปอีกนะ เราจะบริหารจัดการเรื่องเงินในชีวิตประจำวันในสไตล์ชีวิตมนุษย์ออฟฟิศอย่างเรายังไงดีคุณแป้ง
ข้อแรกเลยนะคะ ทุกวันนี้แป้งทำอยู่คือห่อข้าวมากินค่ะ เราห่อข้าวมากินเนี่ยสามารถช่วยลดค่าอาหารเราไปได้เยอะเลยนะ
ครับ
เพราะว่าเอ่ออย่างที่ทราบกันดีค่ะถ้าเป็นออฟฟิศอะโซนกลางเมืองหน่อยในกรุงเทพ
จ้ะ อืม อ่า
แน่นอนว่าทุกวันนี้ข้าวจานเดียวอะเจ็ดสิบแล้วนะ บางทีแปดสิบอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราทำอาหารมาทานเองนะคะ
ใช่ ถูก
หุงข้าว แล้วก็ทำอาหารที่บ้านเองอาจจะประหยัดกว่า
เออ
วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ช่วยประหยัดสำหรับมนุษย์เงินเดือนได้นะคะ
ถูกต้อง อาจจะเหมาะกับบางบ้านเพราะว่าอย่างบ้านผมเนี่ยถ้าเกิดว่าทำอาหารมาเนี่ยผมใช้แบบกุ้ง
ใช่
lobster น้ำจืด
โอ้โห
แล้วก็ตัวหนึ่งประมาณแบบเจ็ดหมื่นกว่าบาทมันอาจจะค่อนข้างเสียเงินโดยใช้เหตุ
รวยเนาะไม่น่ามาอยู่ตรงนี้
ข้อสองครับเลือกดื่มน้ำเปล่าแทนเครื่องดื่มอื่นๆอันนี้อาจจะทำยากสำหรับคนบางคนแต่ว่าถ้าเกิดทำได้เนี่ยมันจะดีแน่นอนคือต้องบอกว่าเครื่องดื่มเนี่ยมันมีเยอะมันจะเป็นชากาแฟ
อืม ใช่ แต่อ่า
เครื่องดื่มต่างๆมากมายจะเป็นเครื่องดื่มสีเครื่องดื่มโซดาเนี่ยมันก็มีมูลค่าของมันเนาะอย่างในเมืองเนี่ยมันก็ค่อนข้างเราซื้อน้ำแดงโซดาแก้วนึงมันก็สี่สิบห้าสิบแล้วนะ
ใช่ อืม แพงอีก ใช่
ลองเปลี่ยนไปทานน้ำเปล่าดูนอกจากสดชื่นแล้วเนี่ยมันได้สุขภาพอีกแล้วในออฟฟิศของเราเนี่ยมันจะมีน้ำที่เป็นน้ำกรดเนี่ย
อืมประหยัด ใช่ อ่าน้ำกรองน้ำกรดฟรีนะข้อที่สามนะคะคือการงดซื้อขนมขบเคี้ยวระหว่างวันค่ะเชื่อว่าพนัก
เออ อันนี้บอกบอกคนดูหรือบอกคุณ
บอกตัวเองค่ะเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่เป็นแบบพนักงานออฟฟิศอะจะติดกินขนมระหว่างวันจุกจิกกัน
อ๋อ อืม จุ๊บจิ๊บระหว่างวันนิดหน่อยมันง่วงอะขอสักหนึ่งแกลบ
ใช่แต่ว่าให้งดลองลองงดดูค่ะลองเปลี่ยนเป็นแบบเอ่อกินของเพื่อนแทนก็ได้ค่ะทุกวันทุกวันนี้ใช้อยู่
อืม อืม
ค่ะแล้วก็ไม่เปลืองเงินค่ะลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะแนะนำ
ระหว่างการขอน้ำใจกับขโมยมันก็ใกล้ๆกันเหมือนกันข้อที่สี่ครับถ้าเกิดว่าระยะทางไม่ไกลมากก็แนะนำให้เดินแทนการนั่งพี่วินมอเตอร์ไซค์แล้วกัน
โอ
อย่างห้องคุณแป้งเนี่ยอยู่ห่างกับออฟฟิศสักประมาณสิบสามกิโลเนี่ยก็แนะนำให้เดิน
้ อ่าก็น่าเดินมา
ก็จะได้แบบประหยัดแล้วก็ทำการออกกำลังกายด้วย
ก็อาจจะต้องออกจากห้องตีสามนะคะแล้วก็
ตีตีตีสามสิบห้าแต่พอได้มาถึงออฟฟิศแปดโมง
แล้วค่อยๆเดินมาใช่
ก็จะช่วยได้แต่นี้พูดจริงๆถ้าเกิดว่าใครอยู่ในละแวกสักประมาณหนึ่งกิโลเป็นระยะเดินเนาะอาจจะไม่ได้เหนียวตัวมากในระยะตอนเช้าเนี่ยเราก็สามารถเดินออกกำลังกายไปได้ด้วยแล้วเราก็ประห่ยัดค่าวินมอเตอร์ไซค์ด้วยคือค่าวินมอเตอร์ไซค์ก็ค่อนข้างขึ้นสูงตามสินค้าอุปโภคบริโภคเช่นเดียวกันตอนนี้ไกลๆก็คือสิบบาทไม่มีแล้วนะ
ก็ช่วยได้ อ่าเดินได้ อืม ใช อืม ใช่ ใช่
เริ่มต้นแบบยี่สิบสามสิบอะไรไปแล้วนะครับก็จะช่วยประหยัดได้พอสมควรทีเดียวเชียวจ้ะ
สิบห้ายี่สิบอะไรไปแล้วค่ะ และทั้งหมดนะคะที่เราบอกมาเนี่ยถือว่าเป็นเอ่อทริคที่เราแนะนำกันไปนะคะแต่ว่ามันยังมีวิธีอื่นๆอีกมากมายนะคะที่สามารถที่ลองไปปรับเนาะกับพฤติกรรมกับชีวิตตัวเองว่าเราสามารถลดค่าใช้จ่ายตรงไหนได้อีกบ้างนะคะก็ลองไปทำดูแล้วกันนะคะ
ใช่ ขอให้ทุกอย่างขึ้นเงินเดือนด้วยสาธุ